สวัสดีค่ะ มาพบกับเป็งเป็งนะคะ ในช่องหนุ่มภูตะวันนะคะ วันนี้เป็งเป็งก็อยากจะมาจัดอะไรเอ่ย มีเรซิน เหมือนเราเคยมีแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าโทนสีนี้หรือเปล่า ในคลิปนะคะ
ไม่หรอกตอนนี้ออเดอร์ตัวนี้มันเยอะ
ใช่ ตัวนี้มาค่ะ ตัวนี้สีโทนสีเนี่ยค่ะ
ออเดอร์มาเยอะเราก็อยากจะ
สีทอง โอรสทองเหลือง
ถ่ายให้ ลูกค้าดู
จ้ะ อันนี้ก็ปักไปแล้วนะคะ 5 มุม ตามด้วยตัวนี้นะคะ
ถ้าจะให้เปงไปจัดตัวอื่นเปงก็ไม่มีเวลาไงครับ ก็เลยต้องเอาตัวที่เป็นออเดอร์นี่แหละ
นี่แหละถ่ายตัวนี้แหละค่ะ เพราะมันเป็นสีที่ขายดีมาก
FC น้องเปงว่าให้ติดไมค์ไม่มีนะครับไมค์ตอนนี้
ไม่มีวันนี้ก็ตะเบงเสียงแล้วไงคะ นี่ไง
จะให้เปงพูดเป็นดังๆขึ้นเดี๋ยวจะไปหาไมค์อยู่
ดังค่ะ กรุณาพูดดังๆหน่อย
เดี๋ยวหาไมค์ครับ
อันนี้ก็จะเป็นโทนเหลืองโอรสนะคะ สีสวยนะคะ สีนี้
ขอบคุณนะครับที่คอมเมนต์มานะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ
อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ด้วยนะคะ จะได้
ร้านเราอยู่ที่ตลาดนัดธนบุรีสนามหลวง2นะครับ
ค่ะ
เข้ามาที่ซอยโซน1ซอย9กลางซอยก็จะเจอน้องเปงนะครับ นั่งผอมอยู่คนเดียวนะครับผม
ถ้าไม่เจอก็ไปร้านอื่นนะคะ <laughs>
ใช่ ถ้าบอกว่าอ้วนไอ้เปงเขาก็จะงอนผมอีก
ถ้าคุณลูกค้ามาไม่เจอเปงก็ไปร้านอื่นเลย นี่เราก็ปักรอบๆนะคะ กระจายโทนสีนะคะ
ตัวนี้เป็นเรซินราคาอยู่ที่800นะครับ
800 บาท
นี่คือราคาส่งนะครับ800 บาทเนี่ย ต่ำกว่านั้นไม่ได้แล้วนะครับ
ก็จะใส่โทนสีขาวนะคะ
ตัวนี้เป็นตัวที่ลูกค้าสั่งเยอะมากนะครับ
เป็นสีแบบละมุนละมุน หวานหวานนะคะ ไปมอบแสดงความยินดีหรือว่าแบบไปตกแต่งบ้านก็สวยนะคะ
50 ตัวนะครับที่สั่งมาแต่ว่าตอนนี้ได้แค่
9 ตัว
9 ตัวครับ แต่ลูกค้าสั่งมากี่สีนะ
2 สีค่ะ ชมพูกับโอรส
สีชมพูกับ
ชมพูกับสีทองเนี่ยค่ะ
สี โอรส ก็ออกทองๆหน่อยเนาะ
จ้ะ
ถ้าจัดหัวกลมนี่เปงบอกว่า ไม่ลำบากใจเลยครับ ไม่ได้คิดอะไรเลย หมุนแล้วก็ปักหมุนแล้วก็ปักเปงบอก ถ้างั้นคนที่ดูก็ดูเพื่อความบันเทิงครับ เปงก็
ก็ถ้าทรงนี้ก็ปักได้ทุกก็ปักได้นะคะ มันเบสิก ถ้าเป็นทรงหน้าเดี่ยวมันก็ต้องใช้ไอเดียนิดนึงค่ะ ต่อด้วยสีทองนะคะ
โอ้โหพอโดนแสง
มันจะมีเบอร์รี่ด้วย
ไฟแสงแดดเห็นไหมแดดส่องมามันก็จะสว่างดีเลย บอกกับเปงว่าให้จัดประมาณสัก8 นาที เปงจะเสร็จก่อนหรือเปล่าไม่รู้
ก็กลัวคนดูเบื่อไง ยาวไปก็เดี๋ยวเพื่อนๆเบื่อ
ไม่ถ้าเป็นไซส์กลมเนี่ยมันก็จัดเร็วอยู่แต่ถ้าเป็นพวกหน้าเดียวมันก็ จะช้าหน่อยต่อก้านต่ออะไรไง
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างตัวนี้มันก็ตัดไม่ต้องต่อแล้วก็เสียบเสียบ เสียบเสียบปักปักเข้า
พอใส่สีนี้ก็ขับมากขึ้น
ก่อนวาเลนไทน์เนาะ ลูกค้าสนใจดอกไม้มาเลยครับที่ร้านครับ
ดอกไม้เรามีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะ บางอันก็จะสั้นไปหน่อยนะคะ เป่งๆก็ต้องต่อก่อน
เปงไม่ค่อยลงคลิปเพราะว่าเปงเขามาทำงานอยู่นะครับ
งาน ช่วงนี้งานยุ่งนะคะ ถ้าเป่งๆไม่ค่อยลงคลิปก็เพื่อนๆก็กลับไปดู คลิปเก่า แก้เหงาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นเป่งๆผอมไม่ต้องแปลกใจนะคะ
ใช่ครับผมก็แปลกใจครับ
ช่วงนี้ไดเอท <laughs> ช่วงนี้ไดเอทค่ะ ไม่มีจะกิน <laughs>
น้องเปงเขาเป็นสัญลักษณ์แห่งความสมบูรณ์ครับ
เราก็ใส่รอบแล้วนะคะ
มีอะไรใส่อีกไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ เพราะออเดอร์มันจะเป็นแบบ
อ๋อเขาจะให้ทำเหมือนกันทุกตัว
มันจะเหมือนกันทุกตัว ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แบบค้าแบบ ถ้าค้าแบบคือเราสามารถ
คือเขาระบุมาแล้วต้องใส่แค่นี้พอ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่ถึง8 นาทีจริงๆด้วยนะน้องเปงเงี้ย
ค่ะ อุ๊ยหนูจัดไว้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เน ย
หนูจัดไว้ขนาดนั้นเลย ถ้าไม่กลมเราก็ถอดเปลี่ยนได้นะคะ มันไม่
ตัวที่มันเสร็จก็ตัวที่เสร็จนะครับอยู่ข้างล่างครับตัวที่เสร็จยังไม่เยอะนะวันเนี้ย เพราะว่าทำให้ลูกค้าหน้าร้านด้วย แล้วก็มีออเดอร์ด้วย ลูกค้าหน้าร้านด้วย
กลมยังคะ
กลมแล้วใกล้จะเหมือนฟุตบอลอยู่แล้ว ทั้งดอกไม้ทั้งคนจัด
อุ้ย จริงๆ คนจัดชอบกลมสูง ไม่ชอบกลมดิ๊ก
แบบมันมาแบบนี้ก็ทำแบบนี้ครับ
ถูกค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ
อย่าลืมนะคะ ช่วยมากดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้เป็งๆ ในช่องหนุ่มภูตะวันนะคะ
สนใจดอกไม้นะ
ก็เนี่ยก็จะเป็นตุ๊กตาดุกดิกดุกดิกดุกดิกสนใจดอกไม้นะคะ
ฮะ ก็มาที่ร้าน
ใช่ ก็ติดต่อสอบถามได้เลยค่ะ 0819212617 นะคะ ไปเจอคลิปเป็งๆ คลิปหน้านะ อย่าลืมมากดไลค์กันนะคะ
ร้านเราอยู่ที่ไหนล่ะ
เราบอกไปแล้วไงคะเพื่อนๆเขาจำได้
เหรอ เขาจำได้
ตลาดนัดธนบุรีสนามหลวง2นะคะ โซน1ซอย9 เดินมาปุ๊บกลางซอย
เฮ้ยตรงกลางเนาะ
อยู่กลางเป็นคนสายกลางค่ะ
เรามาเจอใคร
มาเจอ เป็งๆค่ะ
ต้องมาเจอเปงๆไง
บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ
เอามาทิ้งไปเถอะ เอาทำอะไร